แล้วมาครับผมสวัสดีชาวที่ไฟทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับมาพบกับนั่นแหละครับอัปเดตกันเช่นเคยเนาะข้อแรกนะครับมาดูที่ตัวละครกันดีกว่านะอ่ะแล้วตัวแรกคือตัวอะไรอ่ะเห็นขนาดนี้ก็คนป่วยยังไงล่ะแล้วคนป่วยนะครับอัปเดตอะไรบ้างเนาะอย่างแรกนะครับคนป่วยนะครับจะดึงได้ไกลขึ้นครับจากปกตินะครับคือ สิบสามจุดห้า เมตรนะระยะการดึงนะครับแต่ต่อไปเนี่ย buff มาเป็น สิบห้าจุดสอง เมตรครับคือไกลขึ้นเนี่ยดึงไกลขึ้น หนึ่งจุดเจ็ด เมตร และข้อสองครับเพิ่มความเร็วเมื่อผู้ป่วยยิงกรงเล็บไปที่ยอดของสิ่งกีดขวางครับอ่ะเดี๋ยวผมจะขึ้นวิดีโอให้ดูแล้วกันนะผมรู้สึกว่าตอนยิงเนี่ยมันเร็วนะแต่ตอนข้ามเนี่ยผมรู้สึกว่ามันยังเท่าเดิมนะเพราะว่าฝั่งขวามือเนี่ยครับมันไกลกว่านะอ่ะฝั่งขวามือเนี่ยมันไกลกว่านะครับแต่ฝั่งซ้ายมือเนี่ยมันใกล้ๆเองนะผมก็เลยมองดูจากวิดีโอเนี่ยครับถ้าเปรียบเทียบกันเนี่ยผมรู้สึกว่าเป็นการดึงนะมันจะดึงไวขึ้นครับมันจะยิงแล้วมันดึงเนี่ยไวขึ้นครับแล้วทำไมพี่เจไม่เปรียบเทียบที่เดียวกันล่ะจะได้รู้โอ้โหทุกคนผมก็อยากเปรียบเทียบที่เดียวกันอยู่ครับแต่ว่าเซิร์ฟเนี่ยมันปิดพอดีนะซึ่งมันเปรียบเทียบไม่ได้อีกแล้วครับเพราะว่ามันเข้ามาเซิร์ฟเราแล้วนะก็คือไอ้วิดีโอนั่นน่ะเป็นวิดีโอไอ้สุดท้ายที่เราจะสามารถหาดูได้ครับที่ความเร็วมันเป็นอย่างนั้นนะครับเพราะว่าวันนี้มันอัปเดตแล้วนะแล้วก็ตัวละครถัดไปนะครับและอีกข้อหนึ่งครับผมน่าจะเกือบลืมนะคนป่วยนะครับถ้าไม่มีสิ่งกีดขวางอยู่ข้างหน้าครับจะไม่สามารถดึงได้ก็แง่อยู่แล้วสิเขาน่าจะปรับครับมันอาจจะบั๊กเนาะก็ถือว่าฟังผ่านๆแล้วกันข้อนี้ <laughs> ถ้าไม่มีอะไรเลยคือตัวละครของนักจิตวิทยานั่นเองนะครับถามว่านักจิตวิทยาเนี่ยปรับอะไรบ้างอย่างแรกนะครับเอาข้อเสียออกเนาะคือบางครั้งเนี่ยครับนักจิตวิทยาเนี่ยสามารถไปฮิวคนที่ไม่ได้รับบาดเจ็บเห็นไหมทุกคนมันจะไม่มีขึ้นนะครับแล้วก็ข้อสองนะครับเอฟเฟกต์เนี่ยครับเมื่อเราโดนตีเนี่ยเอฟเฟกต์การฮิวเนี่ยครับมันจะกระพริบนะ ทำให้เรารู้ว่าเออกำลังใช้งานอยู่อะไรประมาณนั้นแหละก็ประมาณนี้ครับไม่ได้มีอะไรมากมายเนาะแล้วก็ตัวถัดไปครับเป็นบุรุษไปรษณีย์นั่นเองนะบุรุษไปรษณีย์เนี่ยครับทีมงานคงบ่นว่าโอ้ยเมื่อไหร่จะใช้กันสักทีฉันปรับมาให้ขนาดนี้แล้วผมก็อยากตอบทีมงานว่าโอ้ยก็ปรับมาแค่เนี้ยปรับมาแค่นี้มันจะเล่นได้ไหมล่ะบุรุษไปรษณีย์นะครับปรับอะไรบ้างเมื่อส่งจดหมายให้ตัวเองเนี่ยครับเราเนี่ยจะไม่ได้รับ cooldown เพิ่มขึ้นนะ cooldown ปกติคือหนึ่งนาทีใช่ไหมครับอ่ะส่งจดหมายให้ตัวเองก็หนึ่งนาทีจะไม่แบบจดหมายมันจะไม่ cooldown นานขึ้นสองเท่าก็คือสองนาทีหรือเปล่าอ่ะผมจำไม่ได้แต่ว่ามันจะ cooldown เท่ากันนะครับถ้าส่งให้เพื่อนหรือส่งให้ตัวเองเนี่ย cooldown เท่ากันและข้อถัดไปครับเพิ่มรัศมีของสุนัขส่งจดหมายครับจาก หนึ่งจุดหนึ่งแปด นะครับเป็น หนึ่งจุดหกเก้า เมตรผมคิดว่าน่าจะเป็นความกว้างครับความกว้างซึ่งผมมองดูแล้วมันแทบไม่ต่างทุกคนมันคือมันอ่ะทุกคนมองดูอ่ะมันต่างไหมอ่ะถามจริง คือผมไม่รู้สึกว่ามันมีความต่างอะไรขนาดนั้นอ่ะ มันอาจจะดูกว้างขึ้นนิดนึงมั้งแล้วก็ข้อถัดไปนะครับแก้ไขคำอธิบายครับจำนวนจดหมายที่บุรุษไปรษณีย์เนี่ยครับสามารถเลือกได้เมื่อส่งจดหมายถามว่างงไหมอ่ะทุกคนก็คงงงใช่ผมก็งงเหมือนกัน ก็ข้ามๆไปนะมันไม่ได้มีอะไรสำคัญหรอกเป็นการแก้ไขคำอธิบายเฉยนะครับและอย่างอื่นนะครับมีอะไรบ้างเนาะอย่างอื่นก็จะมีกิจกรรมครับกิจกรรมเฟอร์นิเจอร์ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเฟอร์นิเจอร์แล้วก็ อ่า skin ฟ้านะครับ skin ฟ้าของตัวละครใหม่นะครับจะเข้ามาแล้วเนาะสองตัวละครเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเอมิลหรือว่าไอด้าเนาะ skin ฟ้าที่สามารถใช้สแตมแดงซื้อได้เท่านั้นไม่สามารถใช้เกลือใช้อะไรได้นะแต่ว่าใช้บท <laughs> แต่ว่าใช้บัตรปลดล็อกได้ทุกคนลองลองไปดูนะผมว่าจะใช้บัตรปลดล็อกปลดล็อกอยู่นะแล้วก็จะมีการลดเปอร์เซ็นต์เฟอร์นิเจอร์ครับแล้วก็ ของต่างๆเนี่ยครับก็จะมีช่วงลดราคาเนาะส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นเน้นเรื่องการตกแต่งห้องห้องโถงก็จะมาขายแล้วนะครับห้องโถงที่ทุกคนได้ดูวิดีโอไปตอนนั้นแหละ จะมาขายเช่นกันนะแล้วก็เฟอร์นิเจอร์จะมาขายด้วยนะครับบางคนก็แบบอ่าเกลือแบบไม่ใช่เกลือสิจิ๊กซอว์เหลือเยอะอย่างเงี้ยอย่างผมคนนึงนะจิ๊กซอว์เหลือเยอะก็อาจจะซื้อไว้ตกแต่งก็ได้ครับนี่นะครับอันนี้เป็นแบบแพ็คเนาะซึ่งผมมองว่าไม่คุ้มถ้าจะซื้อเนี่ยซื้อห้องโถงดีกว่านะและอย่าลืมนะครับการซื้อห้องโถงเนี่ยครับจะได้ผู้ช่วยสองคนไปด้วยนะก็คือพ่อบ้านกับแม่บ้านนะเอาไว้ประดับห้องเอาไว้แล้วก็สิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งครับ skin ทองเนี่ยครับของเอมิลแล้วก็ไอด้าเนี่ยจะมีการปรับนะครับน่าจะเพิ่มความคมชัดหรือว่าอันไหนที่มันแบบดูไม่สวยเนี่ยอาจจะปรับครับอย่างที่เห็นกันเลยเนาะ อะไรประมาณนั้นครับปรับทั้งสอง skin เลยนะทุกคน และเราสามารถดูมุมได้นะครับดูมุมห้องต่างๆได้นะ นี่เลยนะทุกคน คือถ้าเข้าเกมไปเนี่ยเดี๋ยวมันจะเด้งเดี๋ยวมันจะเด้งเป็นจุดสีแดงให้ดูเองนะไม่ต้องห่วงครับยังไงก็เจอเนาะ แล้วก็การตั้งค่านะครับอันนี้ผมไม่รู้ว่าเป็นเฉพาะ พี ซี หรือเปล่านะ มันมีให้ปรับความคมชัดได้แล้วนะครับแล้วก็โหมดไหลลื่นเนาะ ปรับความคมชัดได้อันนี้ผมว่าน่าจะเป็นอัปเดตครั้งก่อนที่เราไม่ได้ทำแหละเพราะว่ามันไม่ค่อยมีอะไรนะ แล้วก็อันนี้ครับสามารถปรับพื้นที่แสงโดยรอบได้นะแต่เฉพาะคฤหาสน์ม่านหมอกนะครับน่าจะเป็นไอ้คฤหาสน์อันใหม่หรือเปล่าที่เขาบอกว่ามีโหมดกลางคืนด้วยใช่ไหม อะไรประมาณนั้นแหละผมคิดว่าน่าจะเป็นการปรับตรงนี้แหละแล้วก็อย่างอื่นนะครับก็จะมีวันครบรอบของวูชางครับคือวันที่ ยี่สิบสอง สิงหานะก็คือวันเกิดวูชางนั่นแหละแล้วก็วันเกิด Perfumer นะครับหรือว่าน้ำหอมเนาะก็คือวันที่ ยี่สิบห้า นะครับ ยี่สิบห้า สิงหาเนาะก็จะมีการทำกิจกรรมเหมือนเดิมนั่นแหละครับรับโปรไฟล์เนาะแล้วก็ภารกิจของสองตัวละครใหม่นะครับนักจิตวิทยาแล้วก็ผู้ป่วยเนี่ยสามารถทำได้แล้วนะครับภารกิจทำละได้อะไรก็ได้ skin ไอซี skin ไอไอชุดขาดขาดอะไรประมาณนั้นแหละแล้วก็ skin ของคนเฝ้าสุสานนะครับถ้าใครถามหาเนาะพฤหัสหน้าครับวันที่ยี่สิบหกเนาะก็จะเป็น skin ม่วงนะครับคำจารึกหน้าหลุมศพของคนเฝ้าสุสานนั่นเองนะ ก็จะมาอาทิตย์หน้านั่นแหละพฤหัสหน้าแล้วก็เรื่องถัดไปครับจะมีการเลือกตำแหน่งนะถ้าใครเคยเล่น อาร์ โอ วี เนี่ยครับน่าจะคุ้นกับระบบนี้นะคือเราสามารถเลือกได้ว่าเราเนี่ยครับจะเล่นตัวอะไรคล้ายๆกับว่าเป็นการจองนั่นแหละ แต่ว่าเข้าไปในเกมเนี่ยยังไม่ได้เลือกนะแต่คือบอกเกินๆเพื่อนไว้ก่อนว่าเออนายเนี่ยเราจะเล่นตัวนี้นะเราเลือกมาเนี่ยเราจะเล่นตัวนี้ตัวนี้อะไรประมาณนั้นแหละและการเลือกตัวละครนะครับสามารถเลือกได้สองตัวอย่างที่เห็นกันเลยนะ และก็จะสามารถเลือกได้ถ้าเราอยู่ rank สี่กับ rank ห้าขึ้นไปนะครับ เฉพาะฝั่งเซอร์เท่านั้นนะ ฝั่งฮันมันก็ไม่จำเป็นอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ แล้วก็จะมีระบบแนะนำเพื่อนเข้ามาด้วยนะครับ ก็คือ rank ใกล้เคียงกันนั่นแหละ อ่ะประมาณนี้ครับอย่างที่เห็นกันเลยเนาะ แล้วก็จะปรับอัตราการชนะนะครับ ปกติเนี่ยอัตราการชนะเนี่ยจะนับจาก หนึ่งร้อย เกมล่าสุดใช่ไหม แต่ว่าต่อไปเนี่ยครับจะนับเป็นฤดูกาลแทนนะ ซึ่งหลายคนที่สงสัยที่ผมทำไมผมถึงพูดเรื่องนี้ เพราะว่าบางคนสงสัยว่าเอ้ยอัตราการชนะเนี่ยทำไมชนะชนะชนะแล้วทำไมมันไม่ขึ้น ก็คือเขาจะนับจากร้อยเกมหนึ่งร้อยเกมอ่ะสุดท้ายนะครับ แต่ก่อนนะแต่ก่อน แต่ว่าตอนนี้ครับปรับเป็นฤดูกาลแทนอะไรประมาณนั้นแหละ ก็คือทั้งฤดูกาลไปเลยอ่ะแล้วก็จะมีเรื่องยิบย่อยนะครับ ซึ่งผมจะพูดไม่หมดอยู่แล้ว ก็จะมีการปรับ interface ข้อมูลการรับสมัครเพื่อนเนี่ยเพิ่มให้ปุ่มมันอ่า refresh ชัดเจน เพิ่มการแจ้งเตือนเมื่ออ่าไม่ตรงตามเงื่อนไขในการรับสมัคร แล้วก็เพิ่มการแจ้งเตือนเมื่อไม่ตรงกับเงื่อนไขที่สมัคร แล้วก็ปรับการแสดงผลเมื่อรับสมัครเพื่อนร่วมทีมที่จะเข้าร่วม ตอนนี้ไม่ต้องกดยืนยันอีกต่อไปอ่ะแล้วก็เพิ่มการแจ้งเตือนเมื่อรับสมัครตรงนั้นอยู่ระหว่างการร่วมทีม แล้วก็เพิ่มตัวเลือกการโหวตต่างๆ แล้วก็เพิ่มจำนวนการสมัครสูงสุดจาก สาม เป็น ห้า คน แล้วก็เมื่อโพสต์รับสมัครจะตั้งค่าการรับสมัครล่าสุดเป็นค่าเริ่มต้น ซึ่งถามว่า <laughs> มันสำคัญขนาดนั้นไหม มันก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นครับ ฟังผ่านๆก็ได้เนาะ ผมแนะนำนะไปอ่านจากแก๊งมันเผาแปลมันจริงๆ <laughs> ไปอ่านเอาเนี่ยไอ้พวกยิบอะไรพวกนี้ ซึ่งผมพูดอาจจะไม่ละเอียดมากพอครับ แล้วก็อย่างอื่นมีอะไรบ้าง ก็จะมีการปรับ interface การใช้งานของ Wild Bartender นะครับ ให้มันใช้งานได้ง่ายขึ้น แล้วก็เพิ่มคะแนนครับ ย้ำว่าเพิ่มคะแนนเมื่อใช้เอ่อคนขายของเล่นเนี่ยครับ คนขายของเล่นนะ ใช้การดีดตัวแล้วก็ปีกไม้นะครับ แล้วก็เวลาโยนไอเทมไปให้เพื่อนใช้เนี่ย เราจะได้คะแนนเพิ่มเติมนะ คะแนนเพิ่มขึ้นนั่นแหละ สำคัญอยู่นะ อันนี้สำคัญอยู่นะ แล้วก็ปรับการโจมตีของวูชางครับ ร่างดำนะ เมื่อกำลังหิ้วผู้รอดชีวิต หรือว่าอุ้มผู้รอดชีวิตอยู่เนี่ย การตีก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อย ผมว่าน่าจะเล็กน้อยแหละ แล้วก็ปรับการจัดลำดับของตัวละครนะครับ ตัวละครสมมุติว่าไอตัวไหนที่เรายังไม่มีเนี่ย เขาจะเอาไปไว้ข้างหลัง ไอตัวไหนที่เราซื้อแล้วเนี่ย เขาจะมาไว้ด้านหน้านะครับ อันนี้ก็ถ้าใครซื้อทุกตัวอย่างผมก็ไม่น่ามีปัญหา แล้วก็อย่างสุดท้ายก็โอ้โหอย่างสุดท้าย ปรับเพิ่มปุ่มเฉพาะตัวละครผู้รอดชีวิตสำหรับ พี ซี นะ ซึ่งสามารถตั้งค่าได้แต่ละตัวละคร ก็คือปรับเพิ่มปุ่มการตั้งค่านั่นแหละสำหรับแต่ละตัวละครอะไรประมาณนั้นแหละ ผมไม่เข้าใจว่าผมเข้าใจถูกหรือเปล่านะครับ ไอ้ปรับการตั้งค่าให้มันปุ่มมันอยู่ตรงนั้นตรงนี้หรือเปล่า แบบนี้หรือเปล่า แต่เท่าที่อ่านก็น่าจะใช่นะ แต่ว่าผมหายังไม่เจอครับ อันนี้ยังไม่ชัวร์นะ ยังไม่ชัวร์ อะไรอีก อ่ะไปดูเซิร์ฟจีนกันดีกว่าครับ เซิร์ฟจีนอย่างแรกเนี่ยครับ ก็จะมีการปรับนะครับ ปรับโหมดคริสตัลบอลนะ โหมดคริสตัลบอลเนี่ยครับ จะมีการนำตัวละครอย่างเช่น แมงมุม บอลบอล แล้วก็เกรซนะ จะสามารถเล่นโหมดนี้ได้นะครับ แล้วก็อะไรอีก ฝั่งเซอร์เนี่ยครับ ก็จะมีลัคกี้กายทนาย แล้วก็ไมอาย แล้วก็คนใจบุญคือตัวอะไรเนี่ย พินเทสหรือเปล่า แล้วก็ตัวอื่นๆนะครับ น่าจะมีเยอะอยู่นะที่เพิ่มเข้ามา แล้วก็อะไรอีก อ่ะก็จะมีการลดราคาการซื้อของครับบางชิ้นเนาะไอ้บางชิ้นที่ว่าเนี่ยครับก็คือไอ้ชิ้นนี้แหละอ่ะทุกคนเห็นไหมเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะไอเทมที่เอาไว้ส่องหาราชาฝั่งตรงข้ามนะครับเดี๋ยวเราไปดูความสามารถ Hunter ในโหมด Talon กันดีกว่านะครับแล้วตัวละครเกสเนี่ยครับสามารถลงโหมดนี้ได้แล้วนะถามว่าทำอะไรได้ก็คือ cooldown ฉมวกนะครับไวมากๆประมาณสามวินะแล้วตอนที่ดึงฉมวกกลับมานะครับคล้ายๆกับเนี่ยทุกคนเห็นไหมคลื่นน้ำนะครับจะมีคลื่นน้ำอยู่รอบตัวเรานะครับและเซอร์ที่อยู่ใกล้เนี่ยก็จะติดคลื่นน้ำติดเปอร์เซ็นต์น้ำไปด้วยนะแล้ว cooldown การดึงหอกแค่สามวิเองนะซึ่งมันสั้นมากๆผมจะขอพูดเฉพาะความสามารถของฝั่ง Hunter แล้วกันนะครับเพราะมันมีไม่กี่ตัวเนาะบอลบอลเนี่ยครับถ้าง้างระเบิดและจะปาออกไปเนี่ยมันจะมีสองลูกมันจะเบิ้ลระเบิดให้ครับแต่ถ้าวางเฉยๆเนี่ยได้แค่ลูกเดียวนะถามว่าเก่งไหมก็ก็ได้แหละ แมงมุมเนี่ยครับจะเป็นการยิงใยเบิ้ลเนาะ อย่างที่เห็นกันนะครับซึ่งถามว่าที่ผมพูดมาเนี่ยมันทั้งหมดแล้วหรือเปล่ายังไม่ทั้งหมดนะครับแค่คร่าวๆเอามาเล่าให้ฟังเฉยๆนะมันอาจจะมีมากกว่านี้ก็ได้ครับแต่เท่าที่ผมเล่นเนี่ยผมเจอประมาณนี้แหละและก็ฝั่งผู้รอดชีวิตนะครับในโหมดคริสตัลบอลเนี่ยที่ลงไม่ได้นะครับจะมีแค่สองตัวละครใหม่เท่านั้นเองนะทุกตัวคือเอาลงได้หมดนะครับแต่ผมรู้สึกว่าหลายตัวเนี่ยความสามารถมันไม่ได้แตกต่างจากเดิมเลยนะจิตรกรอย่างเงี้ยเอ่อกีตะอย่างเงี้ยผมเอาไปลองดูแล้วมันก็ไม่ได้อะไรเลย <laughs> เดี๋ยวผมจะไปหาข้อมูลจากจีนมาแปลอยู่นะว่ามันแบบ มันปรับอะไรหรือเปล่าทำไมเขาเอาลงให้เอาลงทั้งที่ไม่ได้มีความสามารถอะไรแตกต่างอะไรขนาดนั้นแล้วก็เมื่อปั่นไฟครบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับในโหมดไพ่ทารอนเนี่ยจะไม่จำเป็นต้องพก perk Borrowed Time ไปนะครับเลือดมันจะเด้งให้อัตโนมัติเลยนะแสดงว่าก็พกอย่างอื่นไปอย่างเช่นข้ามมาต่างไวแล้วก็ไทยหรือเปล่าอะไรประมาณนั้นแหละและก็ยังไม่หมดครับในโหมดไพ่ทารอนเนาะจะมีการ nerf คลิกเก็ตนะครับฟังไม่ผิดหรอกเพราะว่าตัวละครมันก็โกงจริงอ่ะ หมายถึงโหมดนี้นะครับโหมดทารอนเนาะคลิกเก็ตนะครับจะมีการ nerf เมื่อตีบ่อยครั้งเท่าไหร่การกระเด็นของ Hunter หรือว่าผู้ล่านะครับยิ่งกระเด็นใกล้มากขึ้นเท่านั้นนะก็คือสมมุติว่าอ่ะตีไปแล้วปุ๊บใช่ไหม Hunter เนี่ยโดนบอลเราปุ๊บโอ้โหไปอย่างไกลเลยแต่ครั้งต่อไปเนี่ยครับครั้งที่สองครั้งที่สามเนี่ยมันจะลดลงเรื่อยๆระยะมันจะลดลงเรื่อยๆก็คือการ nerf นั่นแหละ อ่ะถามว่าลดลงเนี่ยสูงสุดคือเท่าไหร่ก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะโอ้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็ครึ่งหนึ่งเลยนะตีปกติกระเด็นไปอาจจะแบบหน้าปากซอยแต่ปัจจุบันเนี่ยเหลือครึ่งซอยโอ้โห ก็ถือว่าโดนเยอะอยู่อ่ะทุกคนดูแล้วกัน นี่นะครับง้างเต็มๆป้าบเห็นไหม คือแบบมันไม่ได้ไกลอะไรขนาดนั้นเลยผมแต่ว่ามันตีหลายครั้งครับอันนี้เนาะแล้วก็อีกข้อหนึ่งครับผมเกือบลืมไปเลยนะถ้าสมมุติว่ามีนักจิตวิทยานะครับในทีมมากกว่าหนึ่งคนเนี่ยครับระยะเวลาในการรักษาเนี่ยครับมันจะเพิ่มขึ้นเนาะสองคนก็คือสิบวิสามคนก็คือยี่สิบวิสี่คนก็คือสามสิบวิทีมงานเขาปรับเพื่อไม่ให้เล่นตัวละครนี้ซ้ำกันเกินไปนะครับเพราะว่าโอ้โหลองคิดดูสี่ตัวสี่ตัวแล้วต้องตีตัวละประมาณสามแผล แล้วก็อย่างอื่นมีอะไรบ้างก็จะมีการปรับขนาดของหัวครับ ขนาดของหัวตัวละครของคนป่วยเนี่ยครับ บางทีหัวใหญ่เกินไปครับ เขาก็จะมีการปรับขนาดลดลงมานะ แล้วก็ปรับชุดของจิตรกรครับ ชุดไอเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ละกันเนาะ นี่นะครับ ชุดนี้นั่นเองนะ ปรับหลายรอบแล้วแหละจริงๆ แล้วก็คนเฝ้าสุสานนะครับ skin ใหม่ skin ม่วงเนี่ยเข้ามาเซิร์ฟจีนแล้วนะ อ่ะทั้งหมดทั้งมวลประมาณเท่านี้นะครับ ทุกคนก็อย่าลืมฝากแชร์ต่อบอกเพื่อนด้วยนะ เซิร์ฟไทยหรือว่าเซิร์ฟ global เนี่ยครับ ผมไปเอามาจากแก๊งมันเผาแปลมันนะ แต่ว่าเซิร์ฟจีนเนี่ยครับผมแปลเองนะ คือนั่งแปลก็นานอยู่ อันนี้คือคลิปแทรกนะครับ ผมจะแปล เนื้อเรื่องแบบคร่าวๆแบบ Google นั่นแหละ
An evil born from desire summons forth a cruel priest.
มันมันแปลไม่ตรงหรอกแต่ว่า ดีกว่าไม่รู้อะไรเลยแล้วกัน ส่วนเนื้อเรื่องเนี่ยครับผมได้ทำไปรอบหนึ่งแล้วนะ คือคลิปที่ แล้ว แต่ว่า
An open hand ushers in the decaying birth.
อันนี้มันจะ เป็นเนื้อเรื่องจากมุมมองของตัวละครตัวร้ายครับ คือ
A turned hand leads to the despairing death.
นาอิฟเนี่ยชุดสีแดงในเรื่องนี้นะ จะเป็นมุมมองผ่านตัวละครตัวร้ายนะครับ แต่ที่ เราเล่าไปเนี่ยจะเป็นมุมมอง
Only from a submissive soul can flowers bloom
ผ่านตัวละครพระเอกอ่ะ ก็คือตัวละครตัวเอกนั่นแหละ
eternal. The sinners fear me. They will immolate themselves to burn this mark upon my fingertips. While the innocent has challenged me through brave naivety, you think you have unveiled the absurd truth. My sheltered subjects. If you have never set foot in the darkness of the abyss, how can you understand the significance of a distant ray of light?
และถ้าใครซื้อคฤหาสน์มาใหม่นะครับ แล้วแบบมันใช้งานเปิดปิดโหมดความมืดไม่ได้เนี่ย ให้โหลดใหม่ครับ ก็คืออาจจะออกแล้วเข้าใหม่ และหรือว่าโหลดใหม่ เพราะว่าทีมงานแจ้งปัญหามาอยู่นะครับว่าอ่ามันเป็นปัญหาที่ตัวเกมเองนะ ทีมงานบอกอยู่นะครับ อย่างที่ขึ้นรูปให้ดูเลยนะอ่ะอย่าลืมฝากแชร์ต่อบอกเพื่อนแล้วกัน ทุกคนขอแค่นี้แหละ ไม่ได้ขออะไรมาก กดไลค์ฝากแชร์ต่อบอกเพื่อนแค่นี้แหละ อย่าลืมผมอย่าลืมไม่ลืมอย่าลืมอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะก็ขอขอบคุณสมาชิกทั้งหมดด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมผมอย่าลืมไม่ลืมอย่าลืมแปรงฟันกันด้วยนะครับ